สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่นุ่นมาทักทายจ้ะวันนี้เป็น วันพุธนะคะ พี่นุ่นก็ เพิ่งทำงานเสร็จจ้ะแล้วก็จะมีอีกช่วง อีกหนึ่งชั่วโมงจ้ะพี่นุ่นก็จะได้ทำงาน วันนี้ก็ดีใจค่ะ เพราะว่า สองสามวัน อากาศที่นี่ก็จะครึ้มๆค่ะ ไม่มีแดด มีฝนมีพายุค่ะ เพิ่งออกไปเมื่อวานนี้เองนะคะ พายุ วันนี้ก็ได้รับแสงแดดค่ะ ก็ดีกับต้นไม้เนาะ แล้วก็ บ้านของพี่นุ่นจะเป็น เซลล่าที่รับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะจ๊ะ ก็จะเอามาใช้ เป็นค่าไฟในบ้าน คือเราไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟค่ะ ก็ใช้ได้หมดเลยทั้งไฟฟ้า ก็ทำกับข้าวด้วยค่ะ แล้วก็เปิดแอร์ ก็ทุกอย่างเลยค่ะ ก็ใช้พลังงานจาก แสงอาทิตย์นั่นเอง ก็ประหยัดมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่นุ่นก็ ไม่มีอะไรค่ะ พี่นุ่นก็อยากจะมาคุยทักทายเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ เข้ามากดติดตามแล้วก็ กดไลค์วิดีโอให้กับพี่นุ่นนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ เพราะว่า พี่นุ่นก็หยุดไปช่วงหนึ่งอะค่ะ ก็ประมาณสี่เดือนได้ เกือบจะหกเดือนนะคะ ก็คือถ้าเราหยุดถึง หกเดือนเราจะต้อง เริ่มต้นใหม่ค่ะ ถึงเราจะมี ชั่วโมงถึง สี่พัน แต่เราไม่ไม่ได้อัปโหลด วิดีโอค่ะ ก็ทาง YouTube เขาก็จะ ตัด เราออกไป จากที่ถ้าเราไม่ทำอะไรอะไรเลยนะคะ ภายในหกเดือนนะคะ แต่พี่นุ่นสี่เดือน พี่นุ่นก็ลงวิดีโออยู่แต่อาจจะลงเดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนครั้ง เพราะว่า ช่วงนั้น พี่นุ่นก็ ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ ก็ ก็ไปทำแล้วทีนี้ มันไม่ชอบนะคะ มัน คือเราเราลองทำแล้วมันไม่ชอบอะค่ะ พี่นุ่นก็กลับมาทำที่ YouTube เหมือนเดิม ก็มาเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับการทำช่องของเรานะคะ ซึ่ง เพื่อนๆของพี่นุ่นที่เริ่มทำพร้อมกันตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ทุกคนก็ประสบความสำเร็จ เยอะเลยค่ะ มีผู้ติดตามเป็นหลักหมื่นก็มี แล้วก็เพิ่มขึ้นหลายพันก็มีค่ะ ยอดดู ก็ดีใจกับเพื่อนทุกคนนะคะ ที่เขายังทำต่อเนื่องก็คือไม่หยุดนั่นเอง พี่ก็พี่นุ่นก็คิดว่า ถ้าเราอะค่ะโฟกัสอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อย่างตั้งใจแล้วก็ ตั้งใจทำนะคะพี่นุ่นว่ามันสำเร็จแน่นอนนะคะ ก็มันก็ทำให้พี่นุ่นได้เรียนรู้ค่ะว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ขอให้เรา ตั้งใจทำจริงๆนะคะก็ ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆพี่นุ่นอยากจะบอกว่าลงคลิปไปเลยค่ะก็ แล้วแต่เราจะเอาสไตล์เราเอาที่เราชอบค่ะอาจจะ คนเราอาจจะ มีสไตล์การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะไปท่องเที่ยวบางคนอาจจะทำอาหารบางคนอาจจะ ใช้ชีวิตประจำวันทำกับข้าวให้เพื่อนดูหรือว่าอาจจะแชร์ข้อมูลดีๆสิ่งดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับการฝีมืออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะเป็นการไป ทำกิจกรรมกับครอบครัวเนาะพี่นุ่นว่าทำในสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจค่ะ พี่นุ่นว่า ทุกคนทำสำเร็จแน่นอนนะคะพี่นุ่นก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะคะเพราะว่าพี่นุ่นเชื่อว่า เราทุกคนนะคะก็คือ อยากออกมาทำบางสิ่งบางอย่างให้มัน คือมันมี เรื่องใหม่สิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แค่ตรงจุดเดิมแล้วเราก็ มาคอมเพลนมาบ่นมาคิดลบอย่างเงี้ยค่ะพี่นุ่นว่ามันก็ไม่ดีเนาะสู้เราออกมาเนี่ยค่ะออกมาทำช่องอย่างเงี้ยค่ะก็มันทำให้เรามีความสุขด้วยค่ะมาแชร์มาแบ่งปันมาพูดคุยกันเราก็ได้มีเพื่อนนะคะเราก็กลับไปเยี่ยมเพื่อนบ้าง ก็เป็นธรรมดาค่ะเพราะว่า เราอยู่ในสังคมโลกโซเชียลมีเดียเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะคะพี่นุ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะตั้งใจทำค่ะอย่าหยุดนะทำต่อไปค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะพี่นุ่นเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า คนที่เขาไม่หยุดเขาทำเขาก็ ยอดวิวอะไรเขาก็ดีขึ้นกันทุกคนนะคะพี่นุ่นเชื่อว่า คนใหม่ๆเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นนะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะทำต่อไปค่ะมันมันสำเร็จแน่นอนนะคะถ้าเราไม่ล้มเลิกไปซะก่อนสำหรับวันนี้พี่นุ่นก็ เอามาทักทายมาสวัสดีพูดคุยเนาะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็พี่นุ่นก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้พี่นุ่นเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะอาจจะเป็นช่องที่อ่า ไม่ไม่ค่อยอ่าเจาะจงว่าพี่นุ่นจะทำอะไรอยากจะพูดก็จะพูดค่ะอยากจะทำอาหารก็จะทำอาหาร คือเป็นเป็นสไตล์เราค่ะเอาที่เราสบายใจเนาะทำแล้วเราก็มีความสุขด้วย แค่นี้เองค่ะเราเราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นเพราะทำแล้วเรามีความสุขเราชอบ พี่นุ่นว่าทุกคนอ่ะ มันจะออกมาดีเองค่ะพี่นุ่นเชื่ออย่างนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวพี่นุ่นจะ ได้ไปทำงานแล้วค่ะอีก สี่สิบกว่านาทีก็ต้องไปเตรียมห้อง ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ